พบนกปากห่างอพยพหาแหล่งอาหาร บริเวณทุ่งนาซอยทุ่งบางเพชร ตำบลตะกาง อำเภอเมือง จังหวัดตราด พบนกปากห่างจำนวนนับพันตัว อพยพรวมตัวกันทำรังอาศัยที่บริเวณต้นไม้ภายในหมู่บ้าน โดยนกปากห่างจำนวนมากทำรังและอาศัยอยู่บนต้นไม้ เป็นที่พักอาศัยที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำและนาข้าวของชาวบ้าน ในบริเวณที่เกษตรกรที่เริ่มทำการเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของนกปากห่าง โดยทั่วไปแล้วช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวของชาวนาในพื้นที่จังหวัดตราด จะมีนกปากห่างมาหาอาหารบริเวณทุ่งนาดังกล่าว โดยเฉพาะหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของชาวนา นกปากห่างกินหอยเชอรี่เป็นอาหาร ด้านร้อยตำรวจเอกธงชัยโชคกำเนิด รองสารวัตร สถานีตำรวจภูธรท่าเลื่อน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวได้บอกว่านกปากห่างจะอพยพหนีหนาวมาแบบนี้ทุกปี แต่ปีนี้ค่อนข้างจะมีจำนวนมากกว่าปีที่ผ่านๆมา และช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน ฝูงนกก็จะบินกันมาเป็นฝูงนับพันตัว มาทำรังอาศัยอยู่ตามยอดไม้ ยอดต้นมะพร้าว เป็นอยู่เช่นนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ สำหรับตำบลตะกางในทุกๆปีจะมีนกปากห่างและนกชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดมาพักอาศัยในพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ตำบลตะกางเป็นพื้นที่ลุ่ม มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ และเป็นพื้นที่ที่มีการอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งปีนี้พบว่ามีนกอพยพมาเป็นจำนวนมาก และมีหลายชนิดอีกด้วย
ประมาณได้สักสองอาทิตย์ได้ครับที่เห็นเริ่ม มีนก ปากห่างมาเยอะขนาดนี้แต่ช่วงแรกๆเห็นอยู่ประมาณฝูงเล็กๆนะครับแต่วันนี้เยอะเป็นพิเศษมากเลย หลายฝูงที่บินมาที่นี่นะครับช่วงยามเย็นๆในในเวลานี้ครับ เหมาะสำหรับการเดินเที่ยวดู
เป็นทุกปีไหมคะ
ทุกปีครับที่เห็นแต่วันนี้รู้สึกปีนี้จะเยอะจะเยอะจะเยอะมากเลย แต่ก่อนไม่มันไม่เยอะขนาดนี้ นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าที่เท่าที่ดูเนี่ยจะมีหลายพันนะที่เราดูก็จะมีนกปากห่างแล้วก็นก กระยางครับ แล้วก็จะมี นกนางแอ่นนะฮะแล้วก็เห็นสักพักนี้เห็นนกกระเต็นอยู่ฮะประมาณ สองสาม ตัว ที่นี่นโยบายของ นายกตำบลตะกางนะครับเขาจะให้เป็นลักษณะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง นะฮะ เพราะว่าทางตำบลตะกางเนี่ยโดยเฉพาะท่านนายก อภิเดชบุญล้อมเนี่ยท่านมีแนวนโยบายว่าจะให้เป็นที่อนุรักษ์ นะครับโดยเฉพาะป่าชายเลนด้านล่างเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์มากครับ ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับตอนเย็นนะครับมาเที่ยวชมได้นะฮะ ในซอยนี้ก็เรียกซอยทุ่งบางเพชร นะของตำบลตะกางขึ้นอยู่กับหมู่ที่สี่ เท่าที่สังเกตดูมา สองสาม ปีเนี่ย โดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นฝูงใหญ่ นะครับพอหมดหนาวแล้วเนี่ยก็ก็จะมีบ้างแต่แต่ไม่เยอะครับจะมีเท่าที่สอบถามชาวนาดูครับเขาจะมากินหอยเชอรี่ แล้วก็ บวกกับความอุดมสมบูรณ์ของหน้าที่แห่งนี้ด้วยครับ ใช่ฮะที่ที่ทราบก็คือมาจากถิ่นหนาว โดยเฉพาะแถวไซบีเรียนะฮะ เขาเขาอนุรักษ์เรื่องป่า ผมลงไปดูไปดูดินแสมนะ โอ้เยอะเป็นฝูงนะฮะ เขาเดี๋ยวมาเขา ต้องต้อง ต้องดูว่ามันมาเวลาไหน